สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน หมดแฮงแล้วท่านผู้ชม หมดแฮงแล้ว เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อลาวพัฒนา สู้ต่อบ่ท่านผู้ชม พาพ่อแม่พี่น้องตายลาวพัฒนามาสี่งวดติดแล้ว บ่ฟื้นง่ายดอกท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเว้าตรงๆ มื้ออื่นนี่จักสิไปแนวใด สู้ต่อบ่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ชื่นชอบแนวทางกะ อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นหนีหมดแล้วบ่ท่านผู้ชม พาพ่อแม่พี่น้องตายลาวมาสี่งวด เอาท่านผู้ชมมาเบิ่ง มีสำนักใดเขาแหน่สำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา เป็นจั่งใดล่ะท่านผู้ชม อยากได้แข็งๆ อยากได้แข็งๆ สูตรนี่ไหมท่านผู้ชม ฟันหางเดียว 82 หงายหลังต่ำบัดเดียวท่านผู้ชม บ่มีฮอดไง จั่งใดขึ้นเวทีคือหลุดเข้าป่าเข้าดงไปจั่งซั้นล่ะท่านผู้ชม อ่ะ คุณพ่อคุณแม่สู้ต่อบ่ สูตรนี้ท่านผู้ชมให้แอดมินน้อยเฮ็ดให้เบิ่งอีกอยู่บ่ ขึ้นเวทีหลุดท่านผู้ชม รวมเลขเด่นท่านผู้ชม รวมเลขเด่น เข้าเด่นเดินดี เข้าไปที่เด่น 4 แอดมินหนูน้อยมองแต่เลข 2 แต่ว่าคิดในใจ 3 จั่งใดก็บ่มาอยู่แล้ว แม่นบ่ท่านผู้ชม จั่งใดก็บ่มาอยู่แล้ว บ่มาตามคาด แต่ว่าไปเล็งใส่ 2 เลขมันชนกันตั้งสามสี่สูตรเนาะท่านผู้ชม เลขติดบนล่างหลุด งวดนี้เลขติดบนล่าง ระวังอย่าเผลอเด้อค่ะเด้อ หลุดงวดเดียว งวดนี้อาจจะกลับเข้ามาเด้ท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวนี่ หลุดต่อเนื่อง ยังบ่ทันกลับเข้ามาอยู่ท่านผู้ชม เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว หลุดต่อเนื่องจักงวดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งสถิติจักคราวก่อนเด้อค่ะเด้อ หลุดต่อเนื่องสามงวด สี่งวดท่านผู้ชม สี่งวด งวดนี้อาจจะกลับเข้ามาก็ได้เด้ท่านผู้ชม เพราะว่ายังบ่ทันได้เคยหลุดห้างวดเด้ท่านผู้ชม งวดนี้ก็น่าลุ้นเด้อท่านผู้ชม เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวไหม งวดนี้น่าลุ้นท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้ มาตามกันต่อเลยนะคะเนาะ สำหรับลาวพัฒนาเลขเกิดของพ่อสระแก้ว แล้วกะเลขดับพ่อสระแก้ว แล้วกะเลขเด่น รวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม แล้วกะสิจับเลขเด่นนี่ให้นำท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยได้สูตรเลขล็อกประจำวันกับพ่อมา เมือบ้านหว่างสองสามมื้อ มาเบิ่งย้อนหลังท่านผู้ชม บุ้ย เข้าดีขนาด พลาดไปได้จังใดท่านผู้ชม นี่ละท่านผู้ชม ชุดสรุปแอดมินหนูน้อยกะหลุด เลขเด่น วิ่ง 8 รูด 8 เจาะ 2 8 วิ่งรูดไว้ ชุดนี้แอดมินหนูน้อยเจาะหมดทุกโต บ่มีจักโต บ่มีฮอดไงท่านผู้ชม ตายคักตายแน่ตายสนิทเลยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย อ่ะ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ พาพ่อแม่พี่น้องตาย สี่งวดติดละท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อยนำโชค ของเพิ่นจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่เลขเด่นวิ่งรูด 1 ท่านผู้ชม เลขออก 614 กับ 46 ตามต่อเนาะค่ะเนาะ สาวเยอรมันหลุดท่านผู้ชม เอา แอดมินหนูน้อยก็ให้กำลังใจซุปเตียนเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยก็หลุดคือกันท่านผู้ชม ของพ่อจ่อย ตอนนี้พระเอกในช่องแอดมินหนูน้อยสิมีสองท่านก็คือพ่อจ่อยกับพ่อสระแก้ว พ่อสระแก้วนี่พระเอกเลขดับ พ่อจ่อยนี่พระเอกเลขจับคู่นะคะเนาะ ของพ่อจ่อยนี่ ตั้งแต่วางมาทุกเซียนท่านผู้ชม ของพ่อจ่อยนี่เข้าดีกว่าหมู่เด้อค่ะเด้อ สำหรับเลขจับคู่นะท่านผู้ชม ยกให้พ่อจ่อย เลขดับยกให้พ่อสระแก้ว ของพ่อจ่อยงวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับแนวทางพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้นำพ่อจ่อยดอกท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่ได้เอาเลขนำพ่อนะคะเนาะ แต่ว่าก็มีแฟนคลับของพ่อได้นำอยู่ หากท่านใดอยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อจ่อยกะติดต่อแอดมินหนูน้อยมาได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 โทรมาเอาหมายเลขบัญชีพ่อท่านผู้ชม หากท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟเนาะค่ะเนาะ ของแม่นางหลุดเด้อค่ะเด้อ ของแม่นางก็หลุด อ่ะ งวดหน้าจั่งว่ากันใหม่ท่านผู้ชม แต่ละสูตร แต่ละท่าน แต่ละสำนัก พ่อสระแก้วนี่ท่านผู้ชม เลขวิ่งของพ่อ เลขวิ่งรูดของพ่อ เลขเด่นของพ่อก็เข้าดีอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่ค่อยเข้าเนาะค่ะเนาะ นี่ท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขดับของพ่อ พ่อเป็นพระเอกเลขดับ ก็มีบางงวดดับบ่อยู่ แต่ว่าส่วนหลายสิดับอยู่เด้อค่ะเด้อ ดับบนเป็นบน ดับล่างเป็นล่าง เอา สำหรับคลิปนี้มาตามต่อเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของพ่อสระแก้ว แอดมินหนูน้อยเขียนไว้แล้วท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่มาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ จั่งมาเบิ่งเลขเด่นแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอา พ่อจับคู่บ่เข้า งวดนี้พ่อบ่จับท่านผู้ชม งวดนี้พ่อบ่จับ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางของพ่อสระแก้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เลขออกแล้วพ่อก็ส่งแนวทางให้เลยท่านผู้ชม ไม่ต้องรอนาน ปล่อยเป็นคลิปแรกเลย เลขเกิด เลขดับพ่อสระแก้วกับเลขเด่นแอดมินหนูน้อย ลงคู่กันท่านผู้ชม วางคู่กัน บ่ต้องรอนาน งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งรูดของพ่อเข้าไปที่เด่น 6 จับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ ดับบน 0 ดับเอาอยู่นะคะ ดับล่าง 5 ดับเอาอยู่นะคะ หากท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟ แต่ละเซียน โทรหาแอดมินได้เลยเด้อค่ะเด้อ 0926325513 เอาท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของพ่อสระแก้ว เด่นวิ่งรูด งวดนี้ได้ 901 นะคะ บ่ได้เน้นเจาะให้เด้อค่ะเด้อ ดับบน 5 ดับล่างทุกหลักคือ 4 นะคะ ดับบน 5 10 หน่วย ไม่เกี่ยวกับหลักร้อย ดับบน 5 5 ไปล่างได้ ดับล่าง 4 4 ไปบนได้ เอาจั่งใดก็คือแนวทางเด้อค่ะเด้อ ก่อนจะตัดสินใจ คุณพ่อคุณแม่ พิจารณาดีๆ ก่อนนำตัวเลขไปลงทุน สำหรับแนวทาง มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นเลขเด่นของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นรวมสามสูตรนะคะ รวมเลขเด่นสามสูตรท่านผู้ชม แล้วก็แอดมินหนูน้อยมีเลขล็อก แอดมินหนูน้อยเมือบ้านวังหันท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แนมบ่เห็นดอก เก่าแฮงท่านผู้ชม เก่าเก่า เลขล็อกประจำวัน ใช้ได้ทุกหวยเลยท่านผู้ชม ล็อกนี่ เจ้าของสูตรตายแล้วเด้ท่านผู้ชม เด่นประจำวัน แอดมินหนูน้อยไปเอามานำพ่อ พ่อแอดมินหนูน้อยนี่ล่ะ แต่ว่าพ่อแอดมินหนูน้อยบ่แม่นเจ้าของสูตรเด้ เจ้าของสูตรที่พ่อไปเรียนมานำนั่น เพิ่นตายไปแล้ว ก็เลยได้สูตรนี้ไว้ เป็นเลขล็อกประจำวัน วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ เพิ่นสิล็อกไว้เป็นคู่เป็นคู่เลยท่านผู้ชม ขอแค่เฮามีเลขเด่น เลขเด่น มาจับคู่เอานำของเพิ่นเลยท่านผู้ชม ก็คือจั่งงวดที่ผ่านมา เด่นเดินดี แอดมินหนูน้อยเอาไปเบิ่งท่านผู้ชม เด่น 2 3 4 จั่งซี้ เฮากะมัก 2 เฮากะเอา 2 ไปจับประจำวัน มัก 3 กะไปเบิ่งช่องที่มีเลข 3 มัก 4 กะไปเบิ่งช่องเลข 4 งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายมากเด้อท่านผู้ชม โชคบ่เข้าข้างแหมท่านผู้ชม ล็อกนี่ มีฮอด 41 46 แหมท่านผู้ชม ล็อกวันหยังก่อท่านผู้ชม วันพุธ แม่นบ่ วันพุธ เบิ่งล็อกวันพุธท่านผู้ชม อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ ซูมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชม โชคบ่เข้าข้าง อันนี้ล็อกวันพุธท่านผู้ชม มี 41 42 45 46 49 น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชม โชคบ่เข้าข้าง เอางวดนี้ แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาสู้กันต่อเนาะค่ะเนาะ สู้กันต่อบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็สิลองเบิ่งอีกจักตั้งก่อนนะท่านผู้ชม จั่งใด เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตาม บ่มักเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวง สู้ไปนำกันท่านผู้ชม จนว่าสิถืกพุ้นละ สำหรับเลขล็อกที่แอดมินหนูน้อยสิล็อกให้นี่ ล็อกย้อนหลังเบิ่ง เข้าดีเด้อท่านผู้ชม เข้าดีดี เอามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ทักเพิ่มเพื่อนแอดมินหนูน้อยด้วย QR code หรือ ID Line นะคะ ID Line NOO1599 ถ้าจะเป็น QR code ก็สแกนเข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อ สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ ง่ายๆ ท่านผู้ชม บ่ยุ่งยาก เอา บัดทีนี้มาเบิ่งเลขเด่นกันก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งไปล็อก เฮาต้องเบิ่งเลขเด่นก่อนเด้อท่านผู้ชม เลขเด่น เลขเด่นเดินดี สำหรับเด่นเดินดีท่านผู้ชม เด่นเดินดีสูตรของแอดมินหนูน้อยนี่ ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ถึงจะหลุดกะหลุดบ่โดนดอกท่านผู้ชม บ่หลุดฮอดสามงวดดอกท่านผู้ชม เด่นเดินดีนะคะ งวดนี้ได้เด่น 5 6 7 นี่ละท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิยึดสูตรเด่นเดินดีไปจับกับเลขล็อกประจำวันที่แอดมินหนูน้อยได้มากับพ่อเด้อค่ะเด้อ เป็นสูตรมรดกกะว่าได้เนาะค่ะเนาะ เป็นสูตรมรดกกะว่าได้ท่านผู้ชม ล็อกได้ทุกหวย ถ้าเบิ่งรัฐบาลไทยก่อนท่านผู้ชมว่า มันสิล็อกได้บ่ แต่ว่าเลขเด่นเฮาต้องแม่นเด้ท่านผู้ชม คันเฮาสิเอามาล็อก เลขเด่นเฮาต้องแม่น ถ้าเลขเด่นเฮาบ่แม่นมันก็ล็อกบ่เข้าเด้อค่ะเด้อ ติดบนล่างนะคะ เด่นติดบนล่างเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้กะสิยาวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ 307 นั่นท่านผู้ชม ชนกันอีกแล้ว ชนกันอีกแล้ว ชนกันไปที่ 7 เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว สองตัวมาตัวนะคะเนาะ สองตัว มาหนึ่งตัว งวดนี้อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ สองตัวมาหนึ่งตัว ยังบ่เคยหลุดฮอดห้างวดติดท่านผู้ชม งวดนี้อย่าเผลออย่าพลาด เด่น 0 กับ 2 เฮาก็มีเลขล็อกดีๆ มาจับอยู่ดอกท่านผู้ชม แอดมินคิดว่ามันก็ต้องได้จังจักงวดอยู่ดอกท่านผู้ชม บัดที่นี่ท่านผู้ชมเลขมันชนกัน 7 7 0 0 เลขติดบนล่างนี่ชนกันกับสองตัวมาหนึ่งตัว ชนกันไปที่เลข 0 นะคะเด้อ เด่นเดินดี ชนกันกับเลขติดบนล่างนี่ก็คือ 7 ท่านผู้ชม เลขเด่นแอดมินหนูน้อยมีเท่านี้ละท่านผู้ชม สำหรับเด่นที่เดินดีเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยสิยึดสูตรเด่นเดินดีนี่เป็นหลักเด้อค่ะเด้อ สิยึดสูตรเด่นเดินดีเป็นหลักมาล็อกให้ ล็อกเลข 5 ล็อกเลข 6 ล็อกเลข 7 เลขออกวันศุกร์ แอดมินหนูน้อยก็สิเบิ่งล็อกวันศุกร์ มาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ทันเขียนไว้อยู่เด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่ทันเขียนไว้อยู่ จักคราว จักคราวท่านผู้ชม หาทาง หาวิธีท่านผู้ชม หาทาง หาวิธี พาพ่อแม่พี่น้องถืกจนได้ละ ขึ้นเวทีอีกละท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็มีงวดหลุดอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าจะน้อยมาก จะเข้าเยอะกว่าหลุดนะคะ มาเบิ่งท่านผู้ชม สำหรับเลขล็อก มีตัวใดแน่ ล็อกวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ล็อก 5 ท่านผู้ชม ล็อกเลข 5 เอาไปจังสี่ จังสิพอเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่มักเลข 5 เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือล็อกเลข 5 อ่ะ ท่านผู้ชมจะเป็นจังสี่ ล็อกเลข 5 ท่านผู้ชม สิมี 51 ไปกลับนำเด้ท่านผู้ชม ไปกลับนำเด้ 51 50 52 54 56 57 อันนี้ก็คือล็อกเลข 5 เด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่มักเลข 5 ก็เลือกเอาแค่เลข 5 ท่านผู้ชม หากท่านใดว่าไปไหวทั้งสามโต ก็จัดไว้ทั้งสามโตเด้อค่ะเด้อ อันนี้เลขล็อกเลขเด่น ถ้าสมมติว่าเลข 5 มาก็สิอยู่หกหางนี่ล่ะท่านผู้ชม บัดที่นี่เลข 6 ท่านผู้ชม 6 ก็จะมี 60 66 61 อันนี้ก็คือว่าว่างให้เป็นทางเลือกเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดบ่มั่นใจก็เบิ่งไปก่อนท่านผู้ชม 67 68 69 เลือกเอาเด้อค่ะเด้อเลือกเอา บ่มีไผรู้ท่านผู้ชมว่าเลขสิออกตัวใดเบิ่งหันก็มักสองแฮง ก็ไปออกเลข4พุ่นท่านผู้ชม ต่อมาก็คือ7ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือล็อกประจำวันเด้อค่ะเด้อล็อกประจำวันศุกร์นะคะ ล็อกเลขเด่น เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยได้เลขเด่น5 6 7แอดมินหนูน้อยสิเอาสูตรนี้มาล็อก บ่ได้เอาสูตรนี้กับสูตรนี้เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยสิเลือกเอาสูตรนี้ คิดว่า สูตรนี้ เดินดีที่สุดละท่านผู้ชม เดินดีที่สุดแล้ว หรือว่าท่านใดมักล็อกนี้บ่ มักล็อกนี้ก็บอกเดี๋ยวแอดมินหนูน้อยสิล็อกให้ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยสิเอาล็อกนี้ เด่นเดินดี ล็อก7ปัดที่นี้ท่านผู้ชม ล็อก7นี่สิมีอยู่7หางหลายกว่าหมู่72 73 74นำมาแบ่งปันเลยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าว่าจังสันจังสี่มักกะจัดขัดกะพานแอดมินหน่อยนำมาแบ่งปัน77 77นี่ออกไปแล้ว ตัดทิมก็ได้ตัวท่านผู้ชมแล้วก็78มี78นำเด้อค่ะเด้อ มี78ด้วยนะคะ ลืมขีดมาเลยท่านผู้ชม ขีดให้นำก่อน บางคนก็สิว่าแนมเป็นเลขหนึ่ง สำหรับล็อกเลข7ท่านผู้ชม มักหาเลือกเอาหามักหกเลือกเอาล็อกหกมัก7เลือกเอาล็อก7แต่ว่าแอดมินหน่อย เอาหมดที่ท่านผู้ชมคันแอดมินหน่อยเอาหมด มักที่สุดก็คือ7แอดมินหน่อยมัก7มันชนกัน7มันชนกันเด้ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยมักอยู่72ก็งาม75ก็เป็นไปได้ อันนี้ขีดไว้มักส่วนโตเด้อค่ะเด้อ75ก็เป็นไปได้70บ่มี73สิกอดข้อกันมาอีกแล้วบ่ท่านผู้ชม76 7นี่เอาหมดโลดท่านผู้ชมแต่ว่าเจาะให้ว่าอันใดที่มัน มักส่วนโต จักหางท่านผู้ชม1 2 3 4 5 6 12 13 14 15 16 17 18 19หางแอดมินหนูน้อยเคยเล่นเคยแทงมา20หางบ่ขาดทุนเด้ท่านผู้ชม จังใดจังบ่ขาดทุน เลือกเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลือกเบิ่งบัดทีนี้ท่านผู้ชม เลือกเบิ่ง 5 กับ 6 นี่ 12 หางบนล่างไปกลับ 480 บาท ตัวละ 10 บาท ตัวละ 10 บาทเด้อค่ะเด้อ 5 กับ 6 นี่เอาตัวละ 10 บาท สำหรับเลข 7 แทงตัวละ 20 บาทท่านผู้ชม มันสิบ่ขาดทุนนะ เฮาเล่นแบบนี้ แอดมินหนูน้อยเคยเล่นแบบนี้ท่านผู้ชม ตัวรองเฮากันไว้ กันเอาทุนคืน กันเอาทุนคืน ได้กำไรนิดหน่อย ถ้ามา 7 ปุ๊บท่านผู้ชม เฮาสิได้กำไรหลาย เพราะว่าเฮาถืกตัวละ 20 บาท เฮาอย่าใส่ท่อกันเด้ เฮาต้องกันทุนไว้นำ ถ้าเฮาใส่ 20 บาทเบิด มันก็สิได้กำไรหน่อยแม่นบ่ ถ้ามันบ่ออกตัวหนักก็ขาดทุน แอดมินหนูน้อยเล่นแบบนั้นเด้อค่ะเด้อ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ 5 6 7 ตามสถิติเข้าหลายกว่าหลุดเด้อค่ะเด้อ เลขล็อกที่แอดมินหนูน้อยได้มานี่ ตามสถิติเข้าดีเด้อท่านผู้ชม เข้าดี ถ้าเลขเด่นเฮามาเด้ท่านผู้ชม 5 6 7 นี่ ถ้าเลขเด่นเฮามาจั่งใดเฮาก็ต้องมีเฮแน่นอนท่านผู้ชม แล้วก็ไปเบิ่งตัดดับเอาใส่กับของพ่อสระแก้ว ของพ่อสระแก้ว ของพ่อก็ดับ ดับบน 5 แม่นบ่ เฮาก็ยกมาใส่ล่าง หรือว่าจะกันบนไว้น้อยๆก็ได้ท่านผู้ชม ติด 4 เพิ่นก็ดับล่าง เฮาก็ยกไปไว้บน บ่ได้ถิ่มเด้ท่านผู้ชม สำหรับเลขดับนี่ แอดมินหนูน้อยบ่ตัดถิ่มเด้ เพราะว่าเลขดับบ่มีในกองฉลาก แค่ว่าเป็นแนวทางให้เฮามาเบิ่งวิเคราะห์ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดจะอุดหนุนสินค้ากะโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคล กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เซรั่มสลายฝ้า สบู่สลายฝ้า คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ